สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ช่อง YouTube บ่าวนิพลทุกคนทุกท่านด้วยครับผม วันนี้กำลังเดินทางกลับ ต่างจังหวัดนะครับวันนี้ พักพักรถนะครับผมอยู่ที่ ปั๊มปตทกบินทร์บุรีนะครับ ก็แวะเข้าห้องน้ำห้องท่ากินซื้ออะไรกินนะครับผม คนก็ เยอะนิดนึงนะครับ ก็จะเยอะๆนิดนึง รถก็เริ่มเยอะแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่มากับ ลูกชายเราครับ มีอะไรบ้างเอ่ย นี่ครับ บรรทุกไปแล้วก็บรรทุกกลับด้วยนะ รถลูกซ้ายเทพดาครับ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะครับผม คนก็หลายเติบเยอะได้พี่น้อง เริ่มรถเริ่มหนาตาแล้ว คนก็ลั่งไหลกลับบ้าน ไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงกันนะครับผม เต็มหลังรถครับ เสบียง เต็มรถพอดี บรรยากาศ คนหมดยางคนก็ หลายเติบอยู่นะครับ ความเดินทางกลับบ้านตั้งจังหวัด กลับมุ่งหน้าสู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ไปหาใส่สิทธิ์ใส่เสียงกันพี่น้อง เลือกตั้งอบตมีอย่างนี้มาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนี่สิครับ การเดินทางกลับบ้าน ถ่ายบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมาก ถนนเส้นนี้ก็มี ระยอง ชลบุรีนะครับผม แล้วก็กรุงเทพนะนิดน้อยครับ แล้วแต่เส้นทางเนาะครับ หากินกาแฟก่อนครับพี่น้อง หาหากาแฟกินแก้ง่วงครับพี่น้อง มีถุงไหมครับ?